อุ้ยสาวสาวสาว โอ้โหคุณพี่ โอ้โหมา ยืนตากแดดขายของแล้วโอ้โห สู้ชีวิตมากนะยังไม่ได้ป้ายเลย อุ้ยฟอร์ซ่าแดงครับฟอร์ซ่าแดงโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป สวัสดีช่วงบ่ายๆฮะ บ่ายสามสิบสี่นาทีตอนนี้ อุณหภูมิก็ ร้อนแรงเหมือนเดิมฮะสามสิบสี่องศา ร้อนสุดๆฮะ สองวันติดแล้วชลบุรีที่ร้อนขนาดนี้ วันนี้พาเปลี่ยนเส้นทางฮะ โอเคปลอดภัยไปได้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนน ชลบุรีพนัสนิคม ฝั่งขาเข้าเมืองฮะฝั่งนี้ขาเข้าเมือง สายมือก็ตลาดแจ๊สวิลเลจนะเฮ้ยเขามีงานนะทุกคนมีงานมีงานโอ้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย อันนี้อะไรเนี่ย รถไฟเหาะหรือเปล่าเนี่ย โอ้น่ามาเที่ยวฮะน่ามาเที่ยว ผมก็ต้อง กลับรถข้างหน้าฮะ จุดนี้เขาเรียกว่า สี่แยกวัดทองคุ้ง โอ้วันนี้รถเยอะฮะ โอ้ยร้อนจริงๆครับวันนี้ วันศุกร์แห่งชาติครับวันนี้รถเยอะมาก ช่วงเย็นก็จะเยอะกว่านี้ฮะ แต่เส้นนี้ก็ปกติแล้วรถก็จะเยอะแบบนี้แหละ ชลบุรีพนัสนิคม
Okay.
รถบัสนะชลบุรีปรกฟ้า พนัสเกาะโพ เฉลิมไทย โอ้ป้ายแดงครับป้ายแดง โอ้ Xmax ครับ Xmax ไฟเขียวแล้วฮะ กว่าจะเขียวได้ ไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะที่มาฝั่งนี้ เพราะว่ารถเยอะมากฮะ หาที่แทรกก่อนฮะ โอ้เขามีงานครับผมอยากรู้ว่าไอ้ที่สีดำๆเนี่ยมันเป็นอะไรนะข้างในเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย แต่เห็นในเพจแวบๆบอกว่ามีงานอยู่ฮะแต่เห็นแค่ชิงช้าสวรรค์นะ แต่ไอตัวสีดำๆนั้นไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวต้องไปศึกษาในเพจนะฮะว่ามีงาน เขามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง ถ้าผมไปฝั่งโน้นเนี่ยมันไกลกว่านะแต่มันรถไม่ติดนะฝั่งโน้น ไกลกว่าแต่มันก็ ไปได้เรื่อยๆฮะ ฝั่งนี้ก็ เปิดไฟเลี้ยวไม่เปิดเลย จะเลี้ยวก็เลี้ยวเลย สายมือนั่นก็คือโรบินสันนะ โอ้โหรถติดครับวันนี้ ติดยาวเหลือเกิน อุ้ยสาวสาวสาว ผู้สาว อีเทค โอ้โหคุณพี่ โหมา ยืนตากแดดขายของแล้วโอ้โห สู้ชีวิตมากนะ สำหรับใครที่เหนื่อยที่ล้าที่ท้อดูพี่แกไว้ฮะ ลำบากมากฮะ เพราะว่ารถเยอะจริงๆฮะ ผมต้องไปเส้นทางลัดแล้ววันนี้ บ่ายสามสิบเก้านาทีแล้วฮะตอนนี้ จะไฟเขียวพอดีไหมนะ โอ้โห รถติดทุกคน แทรกได้ไหมเนี่ย น้องซ่าผมก็ แทรกได้ฮะแทรกได้ ผมก็จะใช้เส้นทางลัดเอาวันนี้ หมอใสก็ดีอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมันทางลัดเยอะฮะ โอ้รถตู้โบราณนะ โฟล์คสวาเกนหรือเปล่า มองซ้ายมองขวานะฮะ โอเคครับปลอดภัยไปได้ สายเขียวตลอดอะ โอ้ตกหลุมนะตกหลุม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลุมแค่นี้น้องซ่าเนี่ยสบายๆอยู่แล้ว เลี้ยวขวา เพื่อใช้เส้นทางลัดของผมเอง จุดนี้ ผมก็ใช้บ่อยนะช่วงเลิกงานนะ ช่วงเลิกงานผมก็จะใช้เส้นทางนี้แหละ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอะ จุดนี้ก็จะไปเข้าอุโมงค์ลอด มอเตอร์เวย์ฮะ โอ้ พี ซี เอ็กซ์ ฮะ ยังไม่ได้ป้ายเลย อุ้ยฟอร์ซ่าแดงครับฟอร์ซ่าแดงโอ้โห พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นรถที่ขายดีมากฮะ ด้วยขนาด และก็ ซี ซี ราคาที่ไม่แรงมากฮะ ราคาก็ประมาณเกือบเกือบแสนนะ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากครับขี่ได้สบายๆแต่ถ้าฟอร์ซ่าเนี่ยผมว่ามันใหญ่ไปนะสำหรับบางคนนะ แต่สำหรับผมผมชอบใหญ่ๆฮะ อ่าโอเคครับเลี้ยวซ้าย นี่ครับมันเป็น ซอยแคบฮะ รถที่มาก็ต้อง มันสวนเลนไม่ได้ฮะมันต้องรอจังหวะกันฮะ เปิดไฟเลี้ยวนิดหนึ่งฮะ นี่ฮะจุดนี้ก็ชนกันบ่อยนะเนี่ย ผมก็เคยถ่ายคลิปไปอยู่คลิปหนึ่ง ที่รถมันชนกันครับตรงนี้ โอเคฮะปลอดภัยฮะไปได้ ผมไม่ค่อยอยากมาหรอกฝั่งนี้เพราะว่ามันเนี่ยมันต้องข้ามแบบนี้แหละ มันอันตรายฮะ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ เดินหัวรอ อุณหภูมิไม่ขยับเลยครับตอนนี้สามสิบสี่นิ่งๆเลยฮะ ผมต้องเอามืออีกข้างเนี่ย มาล้วงกระเป๋าฮะเพราะว่ามันร้อนเหลือเกิน วันนี้ก็ทำความเร็วได้ไหม โอ้มีรถอยู่ครับมีรถมาอยู่ โอเคฮะ ไปได้ โอเคฮะไปได้ โอ้น้องซ่าเนี่ย แรงอยู่แล้วฮะ ดูที่เข็มไมล์ครับดูที่เข็มไมล์คน ร้อยยี่สิบยืดพื้นสบายสบายฮะ ทางก็จะเป็นเหมือนทางที่เขาปะนะฮะปะแล้วว่าปะแล้วก็มันไม่เรียบอ่ะ ปะแล้วมันอุ่นขึ้นนะ เหมือนก็ปะเผื่อไว้อ่ะ ปะเผื่อไว้คราวนี้ เวลาเราเหยียบอย่างเงี้ยมัน มันก็กระเด้งกระดอนนะเพราะว่าพื้นมันไม่เสมอกันนะ ถึงทางเข้าโซน บี แล้ว โอ้โหทุกคนตอนนี้ อุณหภูมิขึ้นมาอีกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งองศาตอนนี้เป็นสามสิบห้าองศาแล้ว โอ้โห ร้อนแรงมากวันนี้ แต่พอเข้าในนิคมก็ยังพอมีร่มไม้อยู่ฮะพอได้เย็นๆนะ อ่าโอเคครับก็ใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ